มีหลายรายที่เข้ามาเล่านะครับ น้องนักศึกษาผู้ชายนะครับ น้องนักศึกษาผู้ชายเนี่ย เรียนมหาลัยปี2ปรากฏว่าต้องออกกลางคันนะครับ น้องเล่าให้ฟังว่า คุณพ่อเนี่ยเอาเงินที่จะลงทะเบียนเนี่ย เอาไปดันงาน เอาไป ให้บอสหัวสายเนี่ย เพื่อไปดันงาน ซึ่งเป็นเงินที่จะให้น้องไปลงทะเบียนเนี่ย แล้วปรากฏว่า น้องเขาก็ไปถามเรื่องเนี้ย คือน้องเรียนบริหาร ธุรกิจไงเขาก็รู้อยู่แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องหลอกลวง ปรากฏว่าคุณพ่อก็บอกว่า ไอ้เงินที่เอาไปลงเนี่ย ก็คือเงินในอนาคต ถ้าเกิดเอาเงินไปลงตรงนี้แล้วเนี่ย จะส่งน้องไปเรียนเมืองนอกก็ได้อะไรก็ได้นะครับ สุดท้ายก็ทะเลาะกันนะครับ จากนักศึกษาที่เรียนอย่างเดียวนะครับ จากนักศึกษาที่เรียนอย่างเดียว ต้องออกมาทำงานหาเลี้ยงตัวเอง คือน้องเนี่ยทะเลาะกับพ่อที่บ้าน แล้วก็ออกมา เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เองทำงานเองหาเงินเรียนเองนะครับ ทั้งที่กำลังจะมีอนาคตนะ แต่ดีว่าน้องเป็นผู้ชายไงเขาก็อดทนเขาบอกว่า ผมเรียนจบโดยที่ไม่ต้องใช้เงินทางบ้าน และก็ เขาบอกว่าเขาพูดมาแบบผมตกใจเลยนะ บอกว่า ผม จะไม่กลับไปหาพ่ออีกแล้วในชีวิตนี้ ผมก็ต้องปรับทัศนคติ ว่ายังไงเนี่ย ถึงเขาจะ ทำให้เราไม่ได้เรียนต่อ แต่เราก็เรียนเราก็หาเงินเรียนจนจบ คือ จะดีจะชั่วยังไงเนี่ย เขาเป็นผู้ให้กำเนิดเราใช่ไหมครับ <coughs> คือถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราใช่ไหมครับ มันพูดยากไง ใช่ป่ะ สมมุติเราเจอคุณพ่อคุณแม่หลงผิดเนี่ยจะทำยังไงอ่ะใช่ไหม เขามีบุญคุณอ่ะใช่ป่ะ ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราอ่ะ <laughs> ไอ้เลือดเนื้อเนี่ยร่างกายเรามันมาจากเขาไง แล้วเราจะไปด่าเขายังไงเนี่ย คือเราก็ต้องชี้ทางไงค่อยทำให้ตาสว่าง